เราก็ไปพบกับผู้สื่อข่าวของสวททุ่งสงนะคะ คุณเดชพัฒน์มั่นคงหัดนะคะ บอกว่าวันนี้ทุ่งสงนะคะ ถนนสาย 41 ยังไม่คึกคักการจราจรไหลลื่น แต่จุดพักรถเต็มไปด้วยนักเดินทางจะเป็นอย่างไร ตอนนี้คุณเดชพัฒน์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณเดชพัฒน์คะ
สวัสดีครับคุณอภิสราครับวันนี้ผมก็อยู่บริเวณพื้นที่ถนนสายที่1นะครับถนนสายหลักล่องใต้ลงพื้น
ค่ะ
จากทุ่งสงผ่านไปยังพัทลุงลงหาดใหญ่ว่าไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง บรรยากาศเนี่ยอาจจะยังไม่คึกคักเนี่ยผมใช้คำว่าเมื่อเทียบกับเมื่อหลายปีก่อนแต่ถามว่ามันปริมาณรถเนี่ยมันอาจจะ
อือฮึ
เพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อวานนิดนึงแต่ก็ยังไม่รู้สึกว่ามันแออัดหรือว่าติดขัดมากหลังจากที่สัญจรแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยคือหลังจากที่ผ่านในช่วงปั๊มน้ำมันปตท.ตรงผาสุกนะครับแล้วก็เป็นตรงจุดนี้เป็นจุดพักรถที่ใหญ่ในพื้นที่ของอำเภอทุ่งสงก่อนที่จะล่องใต้ลงสู่แยกสวนผักที่จะไปพัทลุงนะครับวันนี้เนี่ยครับจุดพักรถตรงนี้เต็มไปด้วยความคึกคักนะครับของเหล่านักเดินทางหลายคนเลยนะครับทั้ง
ค่ะ
รถส่วนตัวมาคนเดียวมากับแฟนมากับเพื่อนมาเป็นครอบครัวรวมถึงเป็นรถทัวร์รถบัสขนาดใหญ่ก็แวะจุดพักรถตรงนี้เป็นที่สำคัญโอเคเราการจราจรอาจจะดูไม่ได้คึกคักแต่ผมมองว่าการที่ทุกคนมาพักรถตรงนี้แล้วก็รวมเป็นบรรยากาศที่หลายคนมาพบปะกันหรือว่าหลายคนก็มาเหมือนกับไม่ได้มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็มารับประทานอาหารเช้ารับประทานอาหารกลางวันพัก
ค่ะ
จากความเหนื่อยล้าหลังจากขับรถมานานเนี่ยก็มองว่าเป็นเสียงสะท้อนที่สิ่งที่สะท้อนได้ดีนะครับว่าการคึกคักมันก็เริ่มจากความคึกคักในเรื่องของการท่องเที่ยวมันเริ่มกลับมาแล้วนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบ
ค่ะ
ระเบิดตูมตามเหมือนจะ <laughs> หมายถึงว่ามันไม่อาจจะไม่ดูแบบว่าคึกคักตูมตามเหมือนปีที่ผ่านๆมาแต่ว่าโอเคเขาก็เริ่มเหมือนกับว่า หลังจากที่มาตรการโควิด -19 อาจจะต้องมีการเข้มงวดบ้างแต่ว่าพอมีการฉีดวัคซีนมีการตรวจ ATK เพื่อสำรวจตัวเองเงี้ยมันทำให้ นักท่องเที่ยวบางส่วนมีความมั่นใจในตัวเองในการเดินทางออกนอกพื้นที่มากขึ้นแต่ก็หลายๆคนก็ยังยึดในมาตรการนะครับอย่างรถทัวร์ที่ผมดูนี่ก็ หลังจากที่ไปซื้อของอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นรถทางพนักงานรถทัวร์ก็มีฉีดแอลกอฮอล์ให้กับคนผู้โดยสารเป็นปกติครับก็ยังยึดมาตรการโควิด -19 เหมือนกันนะครับแม้ว่าจะมีความต้องระวังในเรื่องสัญจรปลอดภัยแล้วก็ต้อง ระวังในเรื่องโควิด -19 เช่นกันโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็เข้มงวดต้องเข้มข้นในทั้งเรื่องความปลอดภัยของอุบัติเหตุทางท้องถนนแล้วก็ทางเรื่องของโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 ด้วยนะครับ
ค่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศ ของถนนเพชรเกษมหมายเลข 41 แล้วก็บรรยากาศในอำเภอทุ่งสงเองล่ะคะคุณเดชพัฒน์เป็นยังไงบ้างตอนนี้
บรรยากาศในพื้นที่อำเภอทุ่งสง ณวันนี้นะครับ อาจจะไม่ได้
ค่ะ
คึกคักมาก แต่ว่าเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าก็ยังมีเหมือนกับว่าเป็นพิธีการในพื้นที่ของเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงก็คือเป็นกิจกรรมสรงน้ำพระของประจำอำเภอนะครับ
ค่ะ
ก็จัดในโรงยิมเนเซียมหน้าอำเภอทุ่งสงนะครับ ซึ่ง ต้องมีการเขาเรียกว่าสกรีนคน แล้วก็จำกัดจำนวนคนที่เข้ามาไม่ให้แออัดมาก ยึดหลักตามมาตรการโควิด -19 เช่นกัน ก็มีการสรงน้ำพระมีการทำบุญปกติทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าทางอำเภอทุ่งสงเองก็ยึดหลักว่า ประเพณีที่ดีงามสงกรานต์ก็คงต้องยึดไว้
ค่ะ
แต่ว่าต้องมีการปรับตามความเป็น New Normal ที่ต้อง มีการ อันไหนเข้มงวดก็ต้องเข้มงวด อันไหนที่ต้องยืดหยุ่นได้ก็ยืดหยุ่นว่ากันไปนะครับ ส่วนการท่องเที่ยวก็ อาจจะคล้ายๆกับช่วงต้นปีในตอนปีใหม่ก็คืออาจจะไม่ได้คึกคักมาก
ค่ะ
แต่ก็มีการ ช็อปจ่ายใช้จ่ายตามพวกร้านอาหารหรือว่าห้างสรรพสินค้าเป็นปกติครับ
ค่ะแล้วคุณเดชพัฒน์มีอะไรจะแนะนำท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะที่กำลังสัญจรไปมาหรือว่าผู้ที่วางแผนจะเดินทางไปท่องเที่ยวนครศรีธรรมราชแล้วก็เจาะจงมาที่ทุ่งสงเนี่ยมีสถานที่ใดบ้างคะที่จะแนะนำท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันคะ
สำหรับพื้นที่อำเภอทุ่งสงเนี่ยหลักๆน่าจะเป็นพวก ร้านอาหารมากกว่าที่มีความหลากหลายในตัวเขตเทศบาลนะครับแม้ว่าจุดท่องเที่ยวมันอาจจะไม่ได้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเพราะต้องยอมรับว่าอำเภอทุ่งสงส่วนใหญ่เขาจะมองว่าเป็นเมืองทางผ่านก่อนที่จะลงไปในท่องเที่ยวตามพัทลุงตามจังหวัดสงขลาหรือว่าแยกเลี้ยวตรงแยกนั้นไปจังหวัดตรังอะไรครับตรงแยกใหญ่ของ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงไอ้สะพานใหญ่นะครับของ
ค่ะ
อำเภอทุ่งสงแต่สิ่งสำคัญเลยคืออำเภอทุ่งสงเป็นพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวใช้แวะระหว่างทางก่อนที่จะใช้เดินทางต่อผมก็เลยอยากใช้โอกาสตรงนี้ว่าสิ่งสำคัญที่อำเภอทุ่งสงให้ความสำคัญคือมาตรการความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด
ค่ะ
-19 เพราะว่าเราเป็นเมืองทางผ่านและเมื่อนักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางทั้งหลายเดินทางผ่านมาอาจจะพักริมทางบ้างหรือว่าแวะเข้าไปหาอะไรรับประทานในเขตอำเภอทุ่งสงหรือว่าไปพักผ่อนหย่อนใจสักแป๊บก่อนที่จะเดินทางต่ออันนี้อำเภอทุ่งสงก็มีการยกระดับมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่เขาเรียกว่าเข้มงวดมาโดยตลอดทุกสัปดาห์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฉีดวัคซีนการตรวจ
ค่ะ
ATK ตอนนี้ทุกคนพยายามเร่ง เจ้าหน้าที่พยายามเร่งให้ทุกคนเนี่ยพยายามไปฉีดวัคซีนโดยเฉพาะกลุ่ม 608 หรือว่ากลุ่มเด็กๆเนี่ยก็อยากจะ ให้มีการเขาเรียกว่าได้รับวัคซีนที่ทั่วถึงเพื่อเป็นการป้องกันโควิด
ค่ะ
-19 สร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการสัญจรเนี่ยจากการที่ผมได้ลงพื้นที่วันนี้เบื้องต้นก็
ค่ะ
มีจุดหนึ่งที่อาจจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงสำหรับคนที่จะเดินทางล่องใต้ไปยังผ่านอำเภอทุ่งสงไปยัง อำเภอจังหวัดพัทลุงนะครับ
ค่ะ
ก็คือเส้นที่มุ่งไปทางแยกสวนผักมันจะมีอยู่แยกหนึ่งชื่อแยกจำปานะครับอย่างที่ผมได้ ส่งภาพให้ได้ดูนะครับมันจะมีแยกบ้านจำปาตรงนั้นเนี่ยเป็นสามแยกที่เป็นเส้นสาย41ไปตัดกับเส้นเก่าที่ผ่านในเขตอำเภอทุ่งสงซึ่งเป็นสามแยกที่ ไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะครับ เพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแยกที่ไม่ได้มีความคึกคักมาก แต่ในช่วง 7 วันเทศกาลที่อาจจะมีรถเยอะเป็นบางช่วงเนี่ย ช่วงนี้อยากจะให้นักเดินทางทั้งหลายก็ใช้สติใช้สมาธิแล้วก็
อืม
เหมือนกับโฟกัสนิดนึงว่าตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟนะเพราะฉะนั้นผ่านตรงนี้อาจจะต้องมีการชะลอความเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ดูรถที่จะเลี้ยวข้ามแยก หรือว่ารถที่กลับรถอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการพิจารณาระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งข้อสังเกตที่ผมได้ลงพื้นที่วันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณเดชพัฒน์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ